อ่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ผมว่าผมจะมา สอนการใช้วิธีโปรแกรม Photoshop สำหรับงาน Paint นะครับ งาน digitalpaint นะครับ digitalpaint ฉาก background ของเรานะครับ คือเท่าที่ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยหลายๆคนมาสอบถามผมว่า พี่ครับใช้โปรแกรมอะไรในการวาดเหรอครับใช้ใช้อะไรวาดบ้างครับต้องใช้เมาส์ปากกาไหมครับ หรือว่าแบบมี มีวิธีการวาดอะไรยังไงสำหรับเริ่มต้นอะไรเงี้ยคือผมผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าการไอ้เริ่มต้นจริงๆเนี่ยการเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ไม่รู้มาก่อนว่าควรจะเริ่มต้นอะไรยังไงผมมาเข้าใจเองว่า ทุกคนรู้รู้หมดอยู่แล้วว่าเราใช้โปรแกรมอะไรวาดนะครับ เราใช้โปรแกรมอะไรวาดเราใช้อุปกรณ์อะไรวาดบ้างอะไรเงี้ยคือผมเข้าใจอย่างนั้นมาโดยตลอดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมใช้อะไรวาดอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่รู้เลยก็คือมาดูแล้วเอออยากวาดได้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเอออยากวาดได้แบบผมบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงผมอาจจะข้ามขั้น เยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยจากเริ่มนับหนึ่งผมอาจจะข้ามขั้นไปเป็นสิบ สิบเอ็ดไปเลยอะไรเงี้ยนะเออ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มนับหนึ่งกันเลยดีกว่าวันนี้วันนี้เราจะมาเริ่ม เอ่อเรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดโปรแกรมกันเลยแล้วกันนะครับอ่าโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยนั่นก็คือโปรแกรม Photoshop นะครับอ่าเป็นโปรแกรม Photoshop โปรแกรมเนี่ยสำหรับทำงานเกี่ยวกับด้านภาพแต่งภาพนะครับแต่ว่าผมเอามาใช้ในงาน paint ในงานวาดนะครับ อ่าทีเนี้ยเครื่องไม้เครื่องมือโปรแกรม Photoshop อ่ะมันก็มีเยอะใช่ไหมมันมีหลากหลายมากมายไปหมดผมเนี่ยจะไม่ได้แนะนำเครื่องไม้เครื่องมือในการเอาไปรีทัชรูปหรือตัดต่อรูปอะไรทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งพวกนั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้เนาะหรือถ้าใครจะใช้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองได้วันนี้จะมาพูดถึงเครื่องไม้เครื่องมือในการวาดก็คือรู้เท่านี้ก็วาดได้แล้วอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือโปรแกรมละหนึ่งเราต้องมีโปรแกรมแล้วนะต่อไปสิ่งที่เราต้องมีอันต่อไปเลยขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเมาส์ปากกานะครับถามว่าไม่มีเมาส์ปากกาวาดได้ไหมก็ ถ้าตอบแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอะตอบแบบไม่สวยหรูตอบแบบไม่โลกสวยก็คือไม่ได้ จำเป็นต้องมีนะครับซื้อถูกๆเอาก็ได้นะครับผมเห็น Wacom อ่ะ ถูกๆก็ พันกว่าบาทอะไรเงี้ยผมจะไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้อไหนดียี่ห้อไหน perfect ที่สุดต้องใช้ยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะผมว่าอุปกรณ์มันก็คืออุปกรณ์นะครับเราจะใช้อะไรเนี่ยมันก็วาดได้เหมือนกันหมดนะครับ เอ่อก็ซื้อตามกำลังแล้วกันไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงอ่าซื้อตามกำลังซื้อนะครับ ถ้ามีเงินไปซื้อแบบ เอ่อแพงๆดีๆได้ก็ก็ซื้อไปแต่ถ้างบงบน้อยนะงบน้อยซื้อได้แบบถูกๆก็ก็ซื้อแบบถูกๆไปนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน สุดท้ายมันก็เอ่อ ขึ้นอยู่กับฝีมือการวาดนะ เมื่อก่อนผมก็ใช้อันละพันกว่าบาทเองก็ทำงานมาได้ตลอดนะครับ ก็ อุปกรณ์เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์นะครับ จะบอกว่า ไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ไม่มีผลกับการทำงานนะครับ อุปกรณ์ก็มีผลกับการทำงาน แต่มันก็ ก็เป็น เรียกว่ายังไงดีอ่ะ เหมือนประมาณว่า เหมือนขับรถละกันนะถ้าขับรถขับรถรุ่นนี้ก็ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะขับรุ่นไหนนะครับ ก็คือรถเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าถ้าเปลี่ยนยี่ห้อรถไปใช้รถที่ยี่ห้อดีกว่า ก็คือเราก็จะขับได้นุ่มลื่นกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สุดท้ายก็คือขับไปถึงจุดหมายปลายทางได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเลยแบบถ้าสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยผมยังไม่อยากให้ไปเน้นอุปกรณ์มาก บางทีเราซื้อมาแพงเราอาจจะ ไม่ได้ชอบมันก็ได้อะไรเงี้ย ส่วนยี่ห้อที่ผมใช้แล้วถนัดที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็น Wacom นะครับผมเองก็ใช้มาหลายตัวแล้วนะครับ ก็มาจบด้วย Wacom ตัวนี้นะครับ นี่ เป็น Wacom Pro นะครับ แล้วก็จะเป็นเมาส์ปากกาตัวนี้นะ อันนี้จะแบบไม่มีจอมองนะครับ จะไม่เหมือน iPad นะ ถ้าเป็น iPad เนี่ยก็คือจะมีจอ มองแล้วก็วาดลงไปบนนี้ได้เลยอ่าถ้าเป็น iPad นะ นี่ ผมก็ใช้อยู่ iPad Gen เจ็ด นี่นะ ถ้าเป็น iPad Gen เจ็ด ก็คือจะวาดแล้วก็ มองจอลงไปได้เลย มันก็จะมีเมาส์ปากกาที่เป็นแบบ สามารถ ต่อคอมออกมาแล้วก็ วาดลงไปบนนี้ได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปมองจอคอมแบบนี้ อันนี้สำหรับที่ผมวาดเนี่ย ก็คือยังต้องมองจอคอมอยู่ นี่ การวาดก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ผมก็ต้องวาดไปแล้วก็ตาเนี่ยจะต้องมองจอคอมตลอดนะครับ อ่า เนี่ย มอง cursor เมาส์ตลอดเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ จะเห็น cursor เมาส์อยู่บนนี้นะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ถ้าผม ผมหมุนวงกลมเนี้ย นี่ cursor เมาส์ก็จะ หมุนตามนะครับ นี่ ก็คือผมต้องมองมองจอมันตลอดนะ นี่ เห็นไหมการทำงานผมระยะการทำงานท่าทางการทำงานผมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่การวาดก็จะ ถ้าผมวาดวงกลมก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมอ่า นี่นะครับ ก็ซื้อมาก็เอามาติดตั้งอะไรกับ ตัวคอมพิวเตอร์ของเราอะไรของเรานะครับ ผมจะไม่ได้สอนวาดใน iPad นะครับ ในอันนี้นะ ผมว่า มันก็ทำงานได้แหละ แต่ผมไม่ถนัด ผมไม่ถนัดใช้ iPad วาดรูปเลยอะไรเงี้ย ผมทำงานวาดในคอมมาตลอด เคยลองไปเปลี่ยนใช้ iPad แล้วก็ทำได้ทำได้เหมือนกัน แต่ผมว่า เครื่องไม้เครื่องมือยังไงมันก็ยังละเอียดสู้กับ การทำงานในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับอ่าวันนี้ก็ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องอุปกรณ์ไปแล้วนี่อุปกรณ์ มันก็จะมีอีกรุ่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นแบบไอ้ที่ว่าสามารถมองลงไปบนนี้ได้เลยก็คือมีจอภาพบนนี้เลย แล้วก็ เขียนมองแบบนี้ได้เลยเหมือน iPad เลยนะครับ ก็คือเป็นจอถอดออกมาอีกอันนึงเลย ยุคนี้ก็มีหลาย ๆ แบรนด์ทำมาราคาก็ค่อนข้างถูกแล้วนะครับ ราคาหมื่นต้นๆเนี้ยก็ซื้อกันได้แล้วหมื่นสองหมื่นเนี้ยซื้อกันได้แล้วนะครับ อ่ายี่ห้อที่ผมแนะนำก็ ก็ก็ลองไปดูกันเองดีกว่านะ ยี่ห้อแบบอะไรยังไงเงี้ย ผมว่าความถนัดของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน แต่ผมเองเนี่ยใช้มาถนัดเลยก็จะเป็นยี่ห้อ Wacom นะครับ ผมเองก็มีนะตัวจอมอนิเตอร์เนี่ย นี่ผมให้ดู ไอ้อันนี้เป็นจอของ ยู จี นะครับทุกคน นี่ดูที่ผมวาด ผมใช้งานผมวาดมันจนแบบ มันเป็นรอยตรงกลางนะ อันนี้ผมติดฟิล์มนะ ถ้าลอกฟิล์มออกตัวนี้ก็ยังเป็นจอที่ใหม่อยู่ อันนี้คือถ้าต่อคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็สามารถ มองมองตัวเนี้ยแล้วก็วาดลงไปได้เลย แต่ว่า ผมไม่ค่อยถนัดมันก็ต้องยอมรับว่าผม ผมใช้ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัด ผมมาถนัด เจ้าตัวนี้มากกว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อ่านานๆก็อาจจะเอามาใช้ทีนะ แต่ว่ามันจะต้องเชื่อมต่อเชื่อมอะไรค่อนข้าง ยุ่งยากนิดนึงนะ ผมก็ ก็ไม่ได้ใช้มันนะ อ่า เก็บไว้ก่อนตัวนี้ ก็มาเข้าเรื่อง โปรแกรมกันเลยดีกว่า นี่นะ ผมจะพาไปดู เจ้าตัวโปรแกรมก็คือโปรแกรม Photoshop นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้กันหลักๆเลยก็จะเป็น ตัวนี้นี่เห็น cursor เมาส์ของผมไหม นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า brush เห็นไหม brush tool คีย์ลัดของมันก็คือตัว B นี่กดตัว B กดตัว B ไปที่คีย์บอร์ดนะ ก็จะได้เป็นอันนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวข้างๆนี่ดูที่ cursor เมาส์ผมนะ ตัวข้างๆอันนี้เขาจะเรียกว่า layer นะครับ อ่า layer เนี่ยจำเป็นต้องใช้มาก คือจำเป็นมากๆเลยนะครับ layer ที่จำเป็นเลยเนี่ยจะมี layer แล้วก็ brush แล้วก็ตัวยางลบนะครับ นี่เห็นไหมยางลบนี่ ยางลบตัวนี้ก็กดตัว E นะครับ คีย์ลัดของเขาคือกดตัว E ใช้สำหรับลบนะครับ อ่า แล้วตัว brush เนี่ยเราสามารถขยายได้นี่คลิกขวานะครับ คลิกขวา คลิกขวาเราจะย่อขยายมันก็ได้นี่เห็นไหม ลองเขียนดูนะครับ ลองเขียนดู อ่า นี่ผมย้อนกลับยังไงผมย้อนกลับก็คือผมกดตัว Control แล้วก็ตัว Z นะครับนี่ คือเราเขียนไปแล้วเฮ้ยเราไม่ต้องการมันเรากด Control Z ได้หรือเราต้องการมันย้อนกลับมากด Control Shift แล้วก็ Z นะครับ มันจะย้อนกลับมา เห็นไหม นี่ Control Z Control Shift Z เนี่ยก็คือใช้บ่อยมากเลยนะครับอ่า brush เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันขั้น Advanced ต่อไปนะครับ หลักๆที่ผมจะใช้เลยก็จะเป็น Hard Brush นี่นะครับ อ่าเอาแล้วย่อขยายกดตัวไหนนี่ ย่อขยาย brush นี่ลองไปกดที่ตัวลอลิงกับบอใบไม้นะครับ นี่ลองกดดู เห็นไหมเราจะย่อขยาย brush ได้ อ่า นี่เราจะย่อขยายบัตรอย่างนี้ได้นะครับ ทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ย ผมพยายามจะให้ทุกคนเนี่ยแยก layer ไว้นะครับการแยก layer เนี่ย สำคัญมากนะครับการแยก layer ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับหลายๆคนทำงานคือติดไม่แยก layer แต่ ผมว่าเราควรจะปรับปรุงนิสัยตัวนี้นะครับ ทำงานพยายามแยก layer ไว้นะครับการทำงานจริงบางทีลูกค้าสั่งแก้อะไรเงี้ย เราก็จะ แก้ไขได้ง่ายนะครับ ลองเขียนดูอ่าเนี่ยลองเขียนดู นี่ ใช้เมาส์ปากกาลองเขียนดู อ่า ทีนี้ไอตัวน้ำหนักเมาส์ปากกาจะมาได้ยังไงนี่ ดูที่ cursor เมาส์ผมนะครับมากดที่ตัวนี้ กดปึ้ง ทีนี้ตัวเมาส์ปากกาของเราจะมีน้ำหนักมือแล้ว อันนี้ผมลองกดเบาๆนะครับ กดเบาๆแล้วผมลองกดแรงขึ้น เห็นไหมเห็นความแตกต่างมันไหม นี่ น้ำหนักก็จะ เข้มขึ้นตัวข้างบนตัวเนี้ยก็จะโปร่งใสนี่ตัวนี้มันจะโปร่งใส อ่าเดี๋ยวมาดูโปร่งใสไหมเนี่ย layer นี่ เราแยกไว้ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือ layer ที่สองนี่ก็คือมันอยู่ใต้ layer ที่หนึ่งเนาะมาดูความโปร่งใสของเขากัน ผมลองใช้สีที่มันตัดตัดกันหน่อย เห็นไหมครับ นี่เห็นความโปร่งใสของ layer ที่หนึ่งไหมที่เรากดน้ำหนักมือไปน้อยหน่อยด้านบน นี่นะครับอ่า ถ้ากดแรงมันก็จะ เป็นน้ำหนักมือที่แรงนะครับ ผมลบไปก่อน นี่เราก็จะได้น้ำหนักมือที่แรงนะครับ อ่าลองปิดตัวนี้แล้วก็ ส่วนเส้นนี่ลองมาใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นน้ำหนัก ความหนาบางของเส้นนะครับ นี่ถ้าเรากด ถ้าเรากดเบาๆนี่ผมกดเบาๆมากเลยขนาดใช้บัตรที่ใหญ่นะผมกดเบาๆมากก็จะได้เส้นที่เล็กนะครับ แต่ถ้าเรากดแรงนี่ก็จะเป็นเส้นที่ใหญ่ ตามน้ำหนักมือของเรานะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหม หรือเราจะใช้สองอันพร้อมกันเลยก็ได้ใช้ตัวน้ำหนัก น้ำหนักของสีแล้วก็น้ำหนักของเส้น ก็จะได้แบบนี้เหมือนกัน แต่ผมว่ามันใช้ยากนะผมไม่ค่อยใช้อ่ะผมไม่ค่อยใช้สองอันพร้อมกันนะส่วนมากผมจะใช้ อันใดอันนึงแยกเดี่ยวๆไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ บัตรก็มีให้เลือกเล่นเยอะแยะนะครับ นี่ทำงานไม่แยก layer ก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้วาด layer เดียวไปแล้ว อ่า แล้วก็การซูม การซูมของผมเนี่ย ผมใช้ตัว Control กับ Space Bar กดพร้อมกันมันก็จะซูมเข้าซูมออกได้ นี่ Control Space Bar แล้วก็เอาเมาส์ปากกาเนี่ยจิ้มลงไปแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวา มันจะซูมเข้าซูมออกได้เห็นไหมฮะ อ่า ถ้ากด Space Bar อย่างเดียวก็คือเป็นมือที่เอาไว้จับอย่างนี้นะครับ มือไว้จับ อ่า หลักๆก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ นี่เครื่องมือที่จะใช้เลย ประมาณนี้นั่นก็คือตัว B บัตรตัว E ยางลบ เอ่อบอใบไม้ลอลิงขยายย่อบัตรนะครับ Control Z Control เอ่อ Control Shift Z แล้วก็ Space Bar ใช้จับนะครับ Space Bar จับแล้วก็ Space Bar Control ซูมเข้าซูมออกนี่จะใช้อยู่ประมาณเนี้ยก็คือจะใช้บ่อยมาก อ่า อันนี้ก็จะยังไม่ได้มาสอนวาดนะครับ มาสอนใช้เครื่องมือก่อน อ่า ลองลองลองเล่นๆกับมันดูก่อนก็ได้นี่นะครับ ลองเล่นให้ชินดูก่อนนะ ลองวาดวงกลม วาดวงกลม นี่นะครับ อ่า ลองสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา อ่า ลองวาดสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม นี่ เห็นไหมผมก็ขยายบัตรเล็กใหญ่อะไรตาม ตามการทำงานของเรา นี่ วงกลมสี่เหลี่ยมอ่ะ ลองเปลี่ยนสีไปเป็นสามเหลี่ยมนี่นะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยผมจะสอนไว้เท่านี้ก่อน คลิปนี้จะสอนไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ส่วนการเริ่มต้นพื้นฐานการวาดเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกัน อันนี้ยังไม่ได้สอนวาดนะ อันนี้แค่แนะนำอุปกรณ์ก่อน แนะนำอุปกรณ์ แนะนำโปรแกรมนะครับ อ่า เดี๋ยวการวาดเนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันคลิปหน้านะครับ อ่า คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ